อ๋อม อรรคพันธ์พระเอกชื่อดังเสียชีวิตแล้ว หลังป่วยด้วยโรคมะเร็ง อ๋อม อรรคพันธ์เสียชีวิตแล้ว หลังเข้ารับการรักษาด้วยโรคมะเร็ง บริเวณกล้ามเนื้อหัวใจเพื่อนๆในวงการร่วมไว้อาลัย พระเอกมากความสามารถอ๋อม อรรคพันธ์เสียชีวิตแล้ว โดยในอินสตาแกรมของช่อง 7CH7HD ได้โพสต์ข้อความไว้อาลัย ขอแสดงความเสียใจและร่วมไว้อาลัยต่อการจากไปของอ๋อม อรรคพันธ์นักแสดงมากฝีมือที่เคยฝากผลงานสุดประทับใจไว้อย่างมากมายอาทิสัจจะในชุมโจร เสือสั่งฟ้า3 อินทรีแดง ราชนาวีที่รัก เจ้าสาวสลาตัน อตีตา วันนี้ที่รอคอย พระจันทร์ลายพยับ บันไดดอกรักและอื่นๆ เสียชีวิตอย่างสงบด้วยวัย 39 ปีช่อง 7 HD ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวมาณที่นี้ แฟนคลับและเพื่อนในวงการต่างช็อกเหมือนกัน เพราะก่อนหน้านี้อ๋อม อรรคพันธ์ได้กลับมาเล่นอินสตาแกรมพร้อมกับโพสต์ เรื่องรอยรักรอยบากพร้อมกับเขียนว่า รอเลยครับ คืนนี้ตอนแรกสนุกแน่นอนรอยรักรอยบากเป็นโพสต์เมื่อ 16 สัปดาห์ก่อน ขอแสดงความเสียใจและร่วมไว้อาลัยมาณที่นี้